สวัสดีครับ พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติ Ep.4 นะครับ ตอนนี้เราพามาดู outdoor กันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องบินที่อยู่โซนด้านนอกอาคารทั้งหมดนะครับ เป็นเครื่องบินที่ปลดระวางแล้วนะครับ ลำนี้จะเป็นลำใหญ่มากนะครับ ถ้าเราเคยเห็นนะครับในทีวีที่จะเป็นการกระโดดร่มนะครับ หรือว่าขนส่งสินค้าขนส่งใดๆนะครับ ก็จะใช้เครื่องลักษณะนี้นะครับ ซึ่งด้านในจะไม่มีที่นั่งโดยสารนะครับ ก็จะเป็นที่สำหรับขนของขึ้นไปนะครับ หรือว่าสามารถกระโดดร่มนะครับ จุดนี้จะเป็นที่กว้างมากในลักษณะนี้ด้านท้ายก็จะเปิดท้ายลงมา แล้วก็พอเครื่องจะขึ้นเราก็จะปิดด้านท้ายนะครับ อันนี้ก็จะให้เห็นโครงสร้างที่อยู่ด้านในนะครับ ถ้าเราออกมาดูข้างนอกนะครับ ก็จะเห็นลักษณะของตัวเครื่องบินนี้ใหญ่มากนะครับ รวมถึงปีกที่กางออกไปทั้งสองข้างขนาดใหญ่นะครับ โดยเด็กๆที่มาเที่ยวชมนะครับ สามารถขึ้นมาดูได้นะครับ ก็ขึ้นประตูช่องข้างหน้าตรงนั้นนะครับ แล้วก็เข้าไปดูในส่วนของตัวเครื่องบินด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินที่ปลดระวางเช่นกันนะครับ ที่เอามาจอดไว้ให้ดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ก็จะอธิบายรายละเอียดนะครับของเครื่องบินแต่ละชนิดนะครับ ให้เห็นกันนะครับนะครับ เครื่องบินฝึกนะครับ 88 ก นะครับ ลักษณะของเครื่องบินฝึกนะครับ ก็จะไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับ ก็จะมีที่นั่งนะครับ 1-2 ที่นั่งนะครับ ก็อันนี้ปลดระวางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เอามาตั้งโชว์ไว้นะครับ แต่ละชนิดก็จะมีสรีระนะครับ ลักษณะโครงสร้างที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็จะมีความสวยงาม มีความ smooth นะครับของตัวลำเครื่องนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องบินฝึกแบบที่ 8 นะครับ ทั้งหมดที่จอดเรียงรายกันนี้เป็นเครื่องบินฝึกทั้งหมดนะครับ ที่ได้เอามาให้เด็กๆดูนะครับ อย่างใกล้ชิดนะครับ และในวันนี้ก็มีผู้ปกครองนะครับ พาเด็กๆมาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ทั้งที่อยู่ทั้งด้านในนะครับ ที่อยู่ในมิวเซียมนะครับ แล้วก็ด้านนอกที่เป็น outdoor บริเวณนี้นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีเด็กๆสวมชุดทหารนะครับ เป็นช่างทหารบ้าง สวมชุดเป็นนักบินบ้างนะครับ ก็เป็นความฝันของเด็กๆนะครับ ในการจุดประกายความฝันนะครับ แล้วก็ให้มาเห็นบรรยากาศนะครับ เครื่องบินของจริงนะครับ ซึ่ง ก็อาจจะได้เล่นเครื่องบินที่เป็นของเล่นมาบ้างนะครับ ในแต่ละชนิดก็พามาดูของจริงที่ใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็ปลดละวาง เป็นที่เรียบร้อยก็เอามาให้ดูอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่ง ทางผู้ใหญ่นะครับก็มีความเชื่อกันว่าการจุดประกายความคิดหรือ ให้เด็กนั้นได้เห็นได้สัมผัสนะครับ ก็จะ สร้างจินตนาการสร้างความฝัน ให้เด็กๆนั้นได้ก้าวเข้าสู่กองทัพอากาศนั่นเองนะครับ ซึ่งกองทัพอากาศก็พยายาม อย่างสุดความสามารถนะครับที่จะ ปลูกฝังนะครับให้เด็กๆนั้นได้ รักในกองทัพอากาศนะครับ ซึ่ง จะมีกองบินทั่วประเทศนะครับ กระจายกันอยู่ ก็จะ ทำหน้าที่นะครับในการ ป้องกันภัยทางอากาศนะครับ ดังนั้นความฝันของเด็กๆที่อยากจะเป็นทหารอากาศอยู่ในกองทัพอากาศนะครับ ก็อยากจะปลุกความฝันนั้นให้ เป็นความจริงนะครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็น ทหารในกองทัพอากาศนะครับ มีอย่างไรบ้าง ทุกคนก็จะต้องศึกษาให้ดีนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะศึกษาเล่าเรียนนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในการเรียน แล้วก็ ออกกำลังกายนะครับ ให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอนะครับ ก็จะสามารถที่จะ สอบคัดเลือกนะครับ เป็น นักเรียนนะครับ อยู่ในกองทัพอากาศนะครับ เครื่องบินลำนี้นะครับ แปลกมากนะครับ ก็จะมีช่องนะครับ ทะลุ จากด้านหน้าไปทะลุไปถึงด้านหลังที่เราเห็นนั้นนะครับ ก็มีลักษณะเหมือนปลาฉลามนะครับ แต่ว่าจะมีช่องโปร่งทะลุเข้าไปด้านหลังนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่า ช่องตรงนั้นนะครับ มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง แต่สำหรับเครื่องบินนี้นะครับ มีอาวุธนะครับ จะเป็น ลูกปืนใหญ่นะครับ อยู่ใต้ท้องเครื่องด้วยนะครับ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเครื่องบินรบนะครับ ลักษณะของตัวเครื่องบินนะครับ ก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปนะครับ จะมีลวดลาย จะมี รูปลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับของแต่ละเครื่อง ดังนั้นก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ ดังนั้น ใน ความโดดเด่นในเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของแต่ละเครื่องนั้นก็ยังแอบแฝงไปด้วยความสามารถพิเศษนะครับ ต่างๆมากมายที่ ได้ทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ในกองทัพได้จริงนะครับ ส่วนลำนี้ก็จะมีสีสันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แปลกหูแปลกตา ซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เป็นเครื่องบิน โจมตีแบบที่ 5 นะครับ ครับนี่ก็เป็นเห็นด้านใต้ท้องเครื่องนะครับ จะมีลูกปืนใหญ่นะครับ ซึ่งก็ เครื่องบินจู่โจมหรือเครื่องบินโจมตีนะครับ เครื่องบินที่ใช้ในการรบนะครับ ก็จะมีอาวุธสงครามนะครับ บริเวณใต้ท้องเครื่องบริเวณปีกนะครับ หรือบางเครื่องก็จะเป็นโปรยนะครับ โปรยกระสุนลูกปืนนะครับ แบบนี้ นะครับ เครื่องบินโจมตีแบบที่3นะครับ ตัวนี้ ครับตัวนี้ก็จะมีลักษณะที่แปลกนะครับ ก็ จะพับนะครับปีกขึ้นไปได้ลักษณะนี้นะครับสองเครื่องนี้ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ครับเครื่องบินที่จอดอยู่บริเวณด้านนอกของตัวอาคารนะครับอยู่โซน outdoor ก็จะ มีหลังคานะครับ เป็นลานอเนกประสงค์ทำไว้ให้นะครับ แล้วก็ให้ได้ดูกันอย่างใกล้ชิดแบบนี้เลยนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะตากแดดตากฝนพอสมควรนะครับ แล้วก็จะพาเดินมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเครื่องบินที่จอดเรียงรายจนเต็มพื้นที่เลยอีกเช่นกันนะครับ ซึ่ง เราได้ทราบว่าเครื่องบินทั้งหมดนี้ก็คือปลดประจำการแล้วนะครับ ไม่ได้นำไปใช้ อีกต่อไปนะครับ ก็จะมีเครื่องใหม่รุ่นใหม่นะครับ ที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ จะให้เห็นเครื่องบินที่ประทับนะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็คือลำนี้นี่เองนะครับ ลำสีขาวเครื่องใหญ่เครื่องนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องบิน พระที่นั่งนะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเข้ามานะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำแล้วก็บอกว่าเครื่องบิน ลำนี้นะครับ เป็นเครื่องบินพระที่นั่ง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็ไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ ก็จะมี ประตูก็จะปิดไว้ทุกด้านเลยนะครับ แต่เครื่องนี้จะใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็จะจอดไว้ เป็น outdoor นะครับ อยู่ลานด้านนอกไม่มีหลังคามุงนะครับ ส่วนทางด้านท้ายปีกนะครับ ก็จะเขียนกองทัพอากาศไทยครับ ก็จะมีเครื่องบิน ลำเล็กๆนะครับ อยู่เรียงรายอยู่ทางด้านหลังอีกมากมายนะครับ แล้วก็ กับหลังหันนะครับ ก็จะมีเครื่องบิน จอดอยู่ด้านหลังของ ที่ถ่ายภาพอยู่ตรงนี้อีกนะครับ ซึ่งก็ตื่นเต้นดีนะครับ เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับ ทุกคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ เครื่องบินรบนะเอาอาจจะเห็นเครื่องบินทั่วๆไปบนอากาศนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ